บ้าเอ้ย
โอ้เย่โอ้เย่
ทันเดอร์คลาวเปลี่ยนเลนเพื่อตั้งรับภายใต้ความกดดันทำให้ยางต้องรับภาระหนักขึ้นมาก
โอ้เย่
เขาต้องขับเข้า pit แน่ พวกเธอทิ้งระยะห่างและขับเข้า pit ก่อนก็ได้รักษาโอกาสไว้
รับทราบ ไปเลย
ทีมซูเปอร์สตาร์นี่มันแสบจริงๆ ทำให้พวกเราต้องเป็นแบบนี้
ฉันต้องใช้มันซะแล้ว
ท่านผู้ชมทุกท่านมาถึงรอบสุดท้ายรอบคัดเลือกนัดที่ 4 นี้ได้เข้ามาถึงด่านสุดท้ายแล้วครับทีมซูเปอร์สตาร์ยังคงนำอยู่นะครับ
ตอนนี้พวกเธอนำอยู่3 วิรักษาความเร็วไว้ตราบใดที่เราไม่พลาดชัยชนะจะเป็นของเราแน่
มาแล้ว
โอ้ทีมเฟยหยุนกำลังจะเปิดฉากตอบโต้ครั้งสุดท้าย
พวกเรายังไม่แพ้
โค้งสุดท้ายแล้วครับจีจีกับสตาร์เนวี่ใกล้จะเข้าเส้นชัยแล้ว
มาจากเลนนอก
ยา พวกเขาใกล้จะเข้าทางตรงสุดท้ายแล้วครับ
ตอนนี้ละเว้ยย่า
อะไรนะ
อะไรนะ
นั่นมันพีโดแพน
แซงไม่ได้หรอกนะ เออ
รถมันควบคุมทางไม่ได้
นั่นมัน
สตาร์เนวี่กับแฟรงค์ดวลกันดุเดือดเลยครับ
ย่า
นี่มันเหลือเชื่อจริงๆแฟรงค์แซงสตาร์เนวี่ไปได้
สุดยอดเลย เย้
ด้วยแรงมหาศาลในวินาทีสุดท้าย ขอเสียงปรบมือให้แก่ผู้ชนะในการแข่งขันนัดนี้แฟรงค์ครับ
โทษทีนะ
ไม่นึกว่าพวกนั้นจะมีพีโดแพนเราประมาทเกินไป
ไม่ต้องห่วง พวกเราจะมีตั้ง3 คะแนน การต่อสู้ของจริงยังไม่มาถึง เรามาแสดงพลังที่แท้จริงของพวกเรากัน